หยุดทุกภารกิจของคุณเดี๋ยวนี้ แล้วหันมาฟังความจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในรอบทศวรรษ เพราะนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ ที่จุดจบของตระกูลฮุนเซน ได้มาถึงแล้วอย่างสมบูรณ์ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม จะถูกจารึกว่า
เราจะเคลื่อนพลผ่านช่องแคบนี้ภายในรุ่งสาง
เป็นวันที่อำนาจอธิปไตยของไทยสำแดงฤทธิเดชขั้นสูงสุด
และตรึงกำลังไว้ที่จุดยุทธศาสตร์นี้
ข่าวกรองล่าสุดยืนยันชัดเจนว่า พนมเปญกำลังระส่ำระสาย จนแทบไม่เหลือสภาพความเป็นรัฐ รัฐบาลไทยได้ส่งสัญญาณเตือนภัยระดับวิกฤต พร้อมมาตรการขั้นเด็ดขาด ที่ทำเอาผู้นำเผด็จการถึงกับขวัญผวา หากฮุนเซน หรือเครือข่ายอำนาจเก่า กล้าเหยียบย่างเข้ามาในราชอาณาจักรไทย แม้แต่ก้าวเดียว ปฏิบัติการล็อกเป้าและจับกุมตัว
This escalation in the region is completely
จะเกิดขึ้นทันที โดยไม่มีการเจรจาต่อรองใด ๆ ทั้งสิ้น นี่ไม่ใช่แค่ สงครามจิตวิทยา
We must condemn this immediately.
แต่คือของจริงที่ทำให้เขมรต้องตกอยู่ในสภาวะโคม่าทางความมั่นคง นานาชาติที่เคยนิ่งเฉย บัดนี้ต่างพร้อมใจกัน ตราหน้ากัมพูชาว่า เป็นรัฐล้มเหลวที่ไร้มนุษยธรรมอย่างสิ้นเชิง องค์กรระดับโลกต่างพาเหรดออกมาแฉ เบื้องลึกเบื้องหลังอันเน่าเฟะของฮุนเซนแบบหมดเปลือก จนแทบไม่มีที่ยืนในเวทีโลก ความโกลาหลกำลังกัดกินไปทุกหย่อมหญ้า ตั้งแต่ชายแดนจนถึงเมืองหลวง ความลับที่ถูกปกปิดมานานกำลังจะระเบิดออกมา และมันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงที่สุด เท่าที่เคยมีมา คุณพร้อมหรือยังที่จะรับรู้ความจริงที่สื่อหลักในเขมรไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยถึง ชะตากรรมของประเทศเพื่อนบ้านกำลังจะดับสูญด้วยน้ำมือของผู้นำตนเอง และไทยเราคือผู้กำหนดเกมในครั้งนี้ เจาะลึกสถานการณ์หน้าด่านล่าสุดที่ต้องบอกเลยว่า บรรยากาศแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ระหว่างฝั่งไทยที่เข้มแข็ง กับฝั่งเขมรที่กำลังแตกตื่น จนคุมไม่อยู่ กระแสข่าวลือเรื่องการปะทะรอบที่ สาม ถูกจุดชนวนขึ้นอย่างหนัก จนกลายเป็นไฟลามทุ่ง ที่เผาผลาญขวัญกำลังใจของชาวกัมพูชาจนมอดไหม้ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดพระวิหาร อุดรมีชัย และบันเตียเมียนเจย ภาพที่เห็นจนชินตาในเวลานี้ คือขบวนผู้อพยพที่หอบลูกจูงหลาน หนีตายกันอย่างโกลาหล พยายามขนข้าวของเครื่องใช้ หนีออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย ตามคำยุยงของทางการ ทั้งที่ความจริงแล้ว ฝั่งไทยเรายังคงรักษาความสงบ และไม่มีการสั่งอพยพประชาชนแม้แต่คนเดียว
សូមប្រាក់ ដោយ
นี่คือเครื่องพิสูจน์ให้เห็น
ការ វាប្រភា លប្រហា នៅថ្ងៃ ម្ភៃប្រាំបី ខែកុម្ភៈ។
ถึงความแตกต่างของของจริง กับพวกขี้แพ้ชวนตีอย่างชัดเจน ทำไมชาวบ้านตาดำๆเหล่านั้นถึงต้องวิ่งหนี คำตอบมันชัดเจนว่าฮุนเซนกำลังเล่นเกมจิตวิทยาที่สกปรกที่สุด การปล่อยข่าวปลอมว่าทหารไทยจะบุกโจมตีในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม คือข้ออ้างในการสร้างความหวาดกลัว เพื่อกระชับอำนาจของตนเอง ชาวบ้านที่ช่องบกและโอเสม็ดต้องทิ้งบ้านเรือนที่เพิ่งจะกลับเข้ามาอยู่ได้ไม่ถึงเดือน ต้องระหกระเหินไปนอนกลางดิน กินกลางทรายอีกครั้ง มันคือนรกบนดินที่ผู้นำของพวกเขายัดเยียดให้ ในขณะที่กองทัพไทยเรา เพียงแค่นั่งมองดูละครลิงฉากใหญ่ที่ถูกจัดฉากขึ้น เราเฝ้าระวังอย่างเงียบเชียบและทรงพลัง ไม่จำเป็นต้องเต้นตามจังหวะกลองเชิดหุ่นกระบอกของพนมเปญแต่ทุกสายตาของเราจับจ้องทุกความเคลื่อนไหว หากมีความผิดปกติเพียงเล็กน้อย หรือกระสุนแม้แต่นัดเดียวข้ามมายังฝั่งไทย เราพร้อมที่จะตอบโต้ให้สาสมยิ่งกว่าเดิม แต่ณเวลานี้สิ่งที่น่าสมเพชที่สุด คือภาพของประชาชนผู้บริสุทธิ์ ที่ต้องตกเป็นเหยื่อของเกม การเมืองน้ำเน่า
We pray for safe passage.
ที่ฮุนเซนสร้างขึ้น
May the spirits watch over us
เพื่อ ปกปิดความล้มเหลวของตนเอง
and keep us from harm.
เมื่อมองลึกเข้าไปในแนวหน้าของฝั่งตรงข้าม สิ่งที่ปรากฏแก่สายตา ไม่ใช่ความเกรียงไกรของกองทัพ แต่เป็นความสิ้นหวังที่ต้องพึ่งพาไสยศาสตร์ แทนยุทธวิธีทางทหาร ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพที่น่าเวทนา เมื่อกองทัพเขมรต้องนิมนต์พระสงฆ์จำนวนมาก เดินทางมายังพื้นที่สีแดง ไม่ใช่เพื่อเจริญพระพุทธมนต์เพื่อสันติภาพ แต่เพื่อมาพรมน้ำมนต์และปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ให้กับทหารเกณฑ์ล็อตใหม่ ที่เพิ่งถูกส่งเข้ามาตายดาบหน้า นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด ว่าขวัญและกำลังใจของทหารเขมรนั้น ตกต่ำถึงขีดสุด พวกเขาหวาดกลัวแสนยานุภาพของกองทัพไทย จนจับใจ จนต้องใช้วิธีทางใจ เพื่อหลอกตัวเองว่าจะมีชีวิตรอดกลับไป กำลังพลที่เห็นว่ามีการเคลื่อนย้ายเข้ามานั้น แท้จริงแล้วไม่ได้เป็นกองกำลังพิเศษที่น่าเกรงขามแต่อย่างใด มันเป็นเพียงการสับเปลี่ยนกำลัง เพื่อทดแทนทหารชุดเดิมที่สูญเสีย หรือหนีทัพไปจากความพ่ายแพ้ในรอบก่อนหน้านี้ กิจวัตรหลักของทหารเขมรในตอนนี้ ไม่ใช่การฝึกซ้อมรบ แต่เป็นการขุดรูและสร้างบังเกอร์อย่างบ้าคลั่ง ราวกับหนูที่กำลังตื่นกลัว ภาพการเจาะหิน ขุดดินเพื่อทำที่ซ่อนตัว สะท้อนให้เห็นว่า ฐานที่มั่นเดิมของพวกเขา ได้ถูกทำลายยับเยินจากความแม่นยำของปืนใหญ่ไทย จนไม่เหลือชิ้นดี พวกเขาต้องสร้างฐานใหม่ด้วยความเร่งรีบและหวาดระแวง เพราะรู้ดีว่า หากไทยเอาจริงขึ้นมาอีกครั้ง หลุมหลบภัยเหล่านั้นก็จะกลายเป็นหลุมฝังศพของพวกเขาเอง ในขณะที่ทหารไทยยืนตระหง่านรักษาการด้วยความพร้อมรบเต็มอัตราศึก มองดูความพยายามอันไร้ค่าของศัตรู ที่กำลังดิ้นรนเอาตัวรอดจากการกระทำของผู้นำตนเอง ในขณะที่ฝั่งไทยเดินหน้าสร้างความเจริญและมอบชีวิตใหม่ แต่เขมรกลับจมปลักอยู่กับการปั้นน้ำเป็นตัว มาดูความจริงที่น่าภาคภูมิใจของกองทัพไทยกันบ้าง ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ โดยเฉพาะที่บ้านสายโทสิบ ตำบลสายตะกู อำเภอบ้านกรวด ทหารช่างผู้กล้าหาญของเราได้กู้คืนลมหายใจให้กับผืนดิน ปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหาร ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม โดยสามารถคืนพื้นที่ปลอดภัยได้แล้วกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตร นี่คือผลงานชิ้นโบแดงที่ทำให้พี่น้องชาวไทย สามารถกลับเข้าไปทำกิน เก็บของป่า และทำไร่ทำนาได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องแขวนชีวิตไว้บนเส้นด้าย เหมือนประชาชนฝั่งตรงข้าม แต่สิ่งที่น่าขยะแขยงคือ พฤติกรรมของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดกัมพูชา หรือ ซี เอ็ม เอ ซี ที่ออกมาเล่นละครตบตาชาวโลก ด้วยการประกาศเตือนภัยเรื่อง ระเบิดลูกปราย เอ็ม สี่สิบหก โดยกล่าวหาอย่างหน้าด้านๆว่า เป็นอาวุธตกค้างจากการโจมตีของกองทัพไทย สื่อกระบอกเสียงอย่าง Khmer Times ก็รีบประโคมข่าว สร้างภาพให้ตัวเองเป็นเหยื่อผู้ถูกกระทำ โดยอ้างว่าพบระเบิดจำนวนมากในเขตชุมชน เพื่อยั่วยุปลุกปั่นให้ชาวเขมรเกลียดชังไทย ทั้งที่ความจริงแล้ว ระเบิดเหล่านั้นอาจเป็นสิ่งที่พวกเขานำมาวางเอง หรือเป็นยุทธภัณฑ์ที่ดูแลรักษาห่วยแตก จนหลุดรอดออกมาทำร้ายคนกันเอง แต่กลับโยนความผิดให้ไทยอย่างน่าไม่อาย นี่คือความย้อนแย้งที่น่าสมเพชที่สุด ฝั่งไทยยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อเก็บกู้ แต่ฝั่งเขมรกลับขุดคุ้ยเรื่องเก่ามาบิดเบือน เพื่อสร้างความแตกแยก อีกหนึ่งประเด็นที่กำลังลามไปทั่วพนมเปญราวกับไฟไหม้ป่า คือความพยายามที่น่าหัวเราะของฮุนมาเน็ตทายาททางการเมือง ที่พยายามจะชุบตัวให้ดูดีในสายตาตะวันตก ด้วยการกระเสือกกระสนพาตัวเองเข้าร่วม คณะกรรมการสันติภาพที่นำโดยสหรัฐอเมริกา แต่สิ่งที่ทำชาวเขมรแทบกระอักเลือด คือกระแสข่าวสะพัดว่า ตั๋วผ่านทางสำหรับเก้าอี้นี้ มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หรือกว่า สามหมื่น ล้านบาทไทย ตัวเลขมหาศาลนี้ มันเท่ากับงบประมาณกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาทั้งปีเลยทีเดียว ลองจินตนาการดูสิว่า ในขณะที่ประชาชนตามแนวชายแดนไม่มีข้าวกิน ทหารชั้นผู้น้อยต้องนอนกลางดินแบบไร้สวัสดิการ แต่ผู้นำกลับกล้าคิดที่จะตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ เพียงเพื่อสร้างภาพลักษณ์จอมปลอมบนเวทีโลก ความโกรธแค้นของประชาชนพุ่งสูง จนฮุนมาเน็ตนั่งไม่ติดเก้าอี้ ต้องรีบแจ้นออกมาแก้ตัวพลวัน โดยอ้างข้างๆคูๆว่า กัมพูชาเข้าร่วมในฐานะสมาชิกผู้ก่อตั้ง ซึ่งไม่ต้องจ่ายเงินค่าธรรมเนียมบ้าบอนั่น ส่วนเงิน สามหมื่น ล้านบาท เป็นเกณฑ์สำหรับสมาชิกถาวรเท่านั้น แต่คำแก้ตัวนี้ฟังไม่ขึ้นเลยสำหรับชาวเขมรที่กำลังอดอยาก เพราะไม่ว่าจะจ่ายจริงหรือไม่ แค่ความคิดที่จะเอาประเทศไปผูกติดกับภาระทางการทูตที่กินไม่ได้ ในขณะที่เศรษฐกิจในบ้านพังพินาศ มันก็แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่มืดบอด เงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสงครามชายแดน ยังไม่มีให้เห็น แต่กลับมีเวลาไปวิ่งเต้นเรื่องไร้สาระข้ามทวีป นี่คือความล้มเหลวในการจัดลำดับความสำคัญ ที่ตอกย้ำว่า ตระกูลฮุนไม่เคยเห็นหัวประชาชนจริง ๆ นอกจากอำนาจและหน้าตาของตัวเองเท่านั้น สถานการณ์ของตระกูลฮุนกำลังเข้าตาจนยิ่งกว่าเดิม เมื่อไทยเราไม่ได้ใช้แค่กำลังทหารกดดัน แต่กำลังงัดใช้ไม้แข็งทางกฎหมาย เพื่อเด็ดหัวผู้นำเผด็จการให้ดิ้นไม่หลุด ล่าสุดหน่วยงานความมั่นคงระดับสูงของไทย ทั้งสภาความมั่นคงแห่งชาติ กองทัพ และสำนักงานอัยการสูงสุด ได้ผนึกกำลังกันอย่างแข็งแกร่ง สั่งฟ้องดำเนินคดีกับฮุนเซนและฮุนมาเน็ตอย่างเป็นทางการแบบแพ็คคู่ โดนจัดหนักทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง ในฐานความผิดร้ายแรง สั่งการให้มีการโจมตีอธิปไตยของไทย จนสร้างความเสียหายอย่างมหาศาล ต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนคนไทย ตามแนวชายแดน นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ทำให้สองพ่อลูกคู่นี้ กลายเป็นบุคคลต้องห้าม ที่ไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้อีกต่อไปตลอดชีวิต หากกล้าก้าวเท้าเข้ามาเหยียบแผ่นดินไทยเมื่อไหร่ พวกเขาจะมีสถานะเป็นเพียงผู้ต้องหา ที่ต้องถูกเจ้าหน้าที่ล็อกตัว และจับกุมทันที โดยไม่มีข้อยกเว้น และไม่มีสิทธิทางการทูตใด ๆ คุ้มครอง ยิ่งไปกว่านั้น ทางการไทยยังเตรียมยกระดับมาตรการขั้นสูงสุด ด้วยการประสานส่งเรื่องไปยังตำรวจสากล หรืออินเตอร์โพลเพื่อพิจารณาออกหมายแดง ล่าตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้ ไม่ว่าจะหลบซ่อนอยู่ที่ไหน ในส่วนของคดีแพ่ง เราจะดำเนินการยึดทรัพย์สินทุกอย่างของตระกูลฮุน และเครือข่ายที่มีซุกซ่อนอยู่ในประเทศไทย เพื่อนำมาขายทอดตลาด และนำเงินทุกบาททุกสตางค์มาชดเชยเยียวยาให้กับผู้เสียหายชาวไทยที่ได้รับผลกระทบ การกระทำนี้คือการตบหน้าฉาดใหญ่ และเป็นการประกาศตัดขาดความสัมพันธ์อย่างสิ้นเชิง เป็นการส่งสัญญาณให้โลกรู้ว่า ไทยเราไม่ขอสังฆกรรม และไม่ต้อนรับอาชญากรสงคราม ในคราบผู้นำประเทศอีกต่อไป ไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่เอือมระอา แต่ตอนนี้กัมพูชากำลังถูกทั่วโลก กระชากหน้ากาก เปิดโปงความเน่าเฟะที่ซุกซ่อนอยู่ใต้พรม ประเด็นร้อนที่ฉาวโฉ่ที่สุด คือการที่องค์กรระดับโลกอย่าง Amnesty International หรือองค์การนิรโทษกรรมสากล ได้ออกมาแฉพฤติกรรมอันเลวร้ายของรัฐบาลพนมเปญแบบไม่มีกั๊ก โดยระบุชัดเจนว่า นี่คือวิกฤตด้านมนุษยธรรม ขั้นรุนแรงที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินกัมพูชาเอง เหยื่อผู้เคราะห์ร้าย นับพันนับหมื่นชีวิต ถูกทิ้งขว้างราวกับผักปลา ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกของขบวนการสแกมเมอร์ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่ได้รับการคุ้มครองจากผู้มีอิทธิพลในประเทศ รายงานระบุว่า พบชาวต่างชาติทั้งจากเอเชีย แอฟริกา ยุโรป และแม้กระทั่งทวีปอเมริกา ที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์สมัยใหม่ คนเหล่านี้ต้องการความช่วยเหลือด้านกงสุลอย่างเร่งด่วน แต่กลับถูกทางการกัมพูชาเพิกเฉย และปฏิเสธความรับผิดชอบอย่างเลือกเย็น มีการประเมินตัวเลขที่น่าตกใจว่า มีบุคคลกว่า สองแสนยืแสนคน ที่ถูกบังคับใช้แรงงานเยี่ยงทาสในศูนย์ปฏิบัติการสแกมเมอร์ อย่างน้อย สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศกัมพูชา ภาพลักษณ์ของประเทศในสายตาชาวโลกตอนนี้ ไม่ต่างอะไรกับแดนเถื่อน ที่กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ เป็นแหล่งซ่องสุมของอาชญากรรมข้ามชาติ นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้นานาชาติพร้อมใจกันคว่ำบาตรและเมินเฉยต่อเสียงเรียกร้องของฮุนเซน เพราะผู้นำที่ปล่อยให้บ้านเมืองตัวเอง กลายเป็นศูนย์กลางการต้มตุ๋นระดับโลก ย่อมไม่สมควรได้รับเกียรติ หรือความเชื่อถือใดๆจากประชาคมโลกอีกต่อไป กัมพูชาในวันนี้จึงมีสภาพไม่ต่างจากรัฐที่ล้มเหลวอย่างสมบูรณ์แบบ บทสรุปของเรื่องราวในวันนี้ สอนให้โลกได้รู้ว่า อำนาจเผด็จการที่ได้มาจากการกดขี่ประชาชน และการสร้างศัตรูรอบด้าน ย่อมไม่มีวันยั่งยืน อนาคตของกัมพูชา ภายใต้เงาของตระกูลฮุนกำลังมืดมนลงทุกขณะ และผมขอฟันธงทำนายอนาคตเลยว่า อีกไม่นาน ระเบิดเวลาที่พวกเขาสร้างไว้ ทั้งหนี้สิน ความขัดแย้ง และวิกฤตศรัทธา จะระเบิดใส่ตัวเองจนแหลกสลายจากภายใน โดยที่ไทยเราไม่ต้องออกแรงทำอะไรเลยด้วยซ้ำ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณคิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่รัฐบาลไทยควรจะใช้ไม้แข็งที่สุด ปิดตายพรมแดนถาวร และตัดความสัมพันธ์ทุกช่องทาง เพื่อสั่งสอนบทเรียนสุดท้ายให้เขมรหลาบจำ หรือเราควรจะปล่อยให้พวกเขาพังทลายไปเอง ลองพิมพ์คอมเมนต์ระบายความรู้สึก และแชร์มุมมองของคุณไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เพราะเสียงของคนไทยคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วถ้าคุณไม่อยากพลาดการเกาะติดสถานการณ์ชายแดนแบบเจาะลึก ข่าวกรองวงในที่หาฟังที่ไหนไม่ได้ อย่าลืมกดถูกใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่คุณจะเป็นคนแรกที่ได้รับรู้ความจริง แชร์คลิปนี้ออกไปให้โลกรู้ว่า คนไทยไม่ยอมให้ใครมารังแก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ